หอมคือกุหลาบบ้านเฮาเลยพี่น้อง หอมคล้ายกันกลิ่น กลิ่นหอมคล้ายกุหลาบ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ทิพพาทุกคนมาเก็บดอกไม้ ดอกกุหลาบป่าจ้ะพี่น้องจ้า กุหลาบป่า เอาไปอันต้มซาดื่มก็ได้นะจ้ะหรือว่าเอาไปทำ น้ำ ต้มเอ่อเป็นน้ำดอกไม้ก็ได้จ้ะมื้อนั้นที่เอาลองไปต้มเบิ่งพี่น้องเอ้ยหอม แซ่บจ้ะ หอมแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อ้ายเอาถุงมาแม่ งามคักพี่น้องเอ้ย หอมคือกุหลาบบ้านเฮาเลยพี่น้องหอมคล้ายกันกลิ่น กลิ่นหอมคล้ายกุหลาบ กลิ่นเดียวกันล่ะพี่น้องกุหลาบบ้านเฮานะกลิ่นเดียวกัน หอม กุหลาบป่าจ้าเอาบ่หลายดอกพี่น้องเอาพอไปต้มน้ำ น้ำดอกไม้จ้ะ ต้มน้ำกุหลาบแล้วก็เอาไป ไอ้ตัด
Tänk om man inte får de här animal.
เนี่ย งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เป็นดง เก็บไป
Oui.
อืม อืมเด่น งามคัก
Ja, den.
โอ้โอ้โอ้ เอาเก็บเอางามๆเด้ออ้าย
Den når jag inte.
อ่ะฮะ ไป ไปไป เก็บเลือกเอางามๆ จู
That yeah.
<laughs> เก็บเอางามๆอ้าย
You that yeah.
อือฮึ
Animal.
อือฮึ โอเค พอละมั้งอ้ายได้หลายแล้ว
Kolla vad fin.
หลายละอืม jättefin
Vilken color.
ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย จ้าก่อนจบคลิปคลิปก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไปแล้วจ้าบ๊ายบายเบิ่งวิวพี่น้องเอ้ย งามคักเพ้ย ไปกลับบ้าน
คุณที่รับชมครับ
อ้าย